ที่นี่ที่ไหน
กลับไงวะ
บางระมาดเย่บางระมาดเย่บางระมาด
แจกอุปกรณ์
ที่นี่ที่ไหน EP 3
ไม่
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จกูยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อน
พร้อมไหม
ครับ
ไม่ ครั้งนี้นี่นะมันแปลกไปจากครั้งเดิมเพราะว่าเขาให้เราเตรียมชุดมาไว้ ต้องมีอะไรแน่
หรือเขาจะไม่ปล่อยเราที่ป่าแล้วก็ให้เราออกมาแบบแบกิวแต่ผมรู้นะเราต้องเดินไปตามลำธารเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีลำธารจะมีหมู่บ้าน
ๆปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวจะไปเยี่ยวเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
เดินเดินหน่อย
เขาบอกว่าทางโล่งวิ่ง
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ไม่ดีนะ
ได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำไหลอาจจะเป็นลำธารตอนนี้เขาให้เรามานั่งรอตรงที่ไหนไม่รู้
แต่ไม่ได้ยินเสียงน้ำ
เสียงน้ำอยู่ใกล้ๆ
อาจจะเป็นทะเลก็ได้นะ
เฮ้ยเสียงเด็กน้อยเล่นน้ำ
หัวใหญ่เลยนะเนี่ย
ผมว่าหมวกเล็กไปนะผมใส่ไม่ได้นะ
ใส่ทำไมวะ
ไอ้มีใส่หมวกกันน็อกแล้วไอ้นัท
ใช่ไหม
เป็นกันน็อกไงคือรวม
อันนั้นจับจ่าย ทำไม
ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเลย
โอ้ยสวัสดี
ขอบคุณมาก
ทางนี้
ทางซ้าย
อยู่หนออยู่ทางนี้ครับ
ชัดเลย
เงียบก่อน
ชัดแล้วชัดชัด
แล้วก็กระถัดไปหน้าขยับไปหน้า
ชัดเลย
หมอนสองโอเค
เดี๋ยวก็รู้
กูว่าแล้วทำไมให้เอาทุกอย่างออกไปจากร่างกาย
เดี๋ยวเราจะรู้เดี๋ยวนี้แหละ
ชัดแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวเปิดหน้าแล้วพอนับ1 2 3อ่ะแล้วจะไปเลยนะมองไปข้างล่างนะ1 2 3
โอ้
1
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นรายการเฮ้ยทำไมล้อกันดังจังวะ
จับแน่นๆมากๆนะมองลงไปข้างล่างนะ1 2
ไปเขาบอกให้ไปใช่ปะ
ไปไหนเฮ้ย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 ขอนไม้
เข้าดงไปแล้วสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราลืมตาตื่นมาอยู่บนล่องแก่งแล้วเราก็ถูกทิ้งมาในน้ำนะครับไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะโดยอีกลำหนึ่งอยู่ตรงนู้น
ตอนนี้ก็คือเข้าคอนเซปต์ว่าที่นี่ที่ไหนเลยเพราะว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ย แล้วคือจะไปยังไงต่อ
เราลืมคิดไปเลยว่าที่นี่ที่ไหนไอ้ป๋า
ฮะ
เราลงไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไปเรื่อยๆแล้วมั้ง
ภารกิจนี้ไม่มีอะไรยากเลยแค่ไปถึงปลายทางให้ได้ก็พอ
ตอนนี้คือมันอยู่ที่ไหนมันต้องเป็นสักที่ที่มีลำธาร
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าที่ไหน
คิดว่านครนายกไม่ก็โคราช
โคราช
มีภูเขาโอ้ย
ประเด็นคือยังไงต่อวะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
เขาส่งเรามาแล้วเขาก็ไม่พูดเลยแล้วเขาไปเลย
สะพานปูน
ใช่
อ๋อให้พายไปถึงสะพานปูน mission เราได้ยังวะ
ตอนนั้นอาจจะไม่ได้อะไรเลยทั้งอย่าง
หรือว่า mission จะอยู่ตรงนั้นนะ
เอางั้นไปสะพานปูนให้ได้ก่อน
โอเค
งั้นไปสะพานปูน
งั้นเจอกันสะพานปูน
เจอกันสะพาน
ชาวบ้านตรงนี้ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ไปเลยมาดิมาเตรียมตัวแล้วกันนะ
เป็นไรอ่ะ
ขยับไปหน่อย
เป็นไร พยายามก่อนเราพยายามดู ไปแล้วดูพลังของพี่หมีนะครับหมีพาเราไปสำเร็จแล้ว
โอเคมองเห็นว่าไม่รู้แต่เรารู้สิ
โยก
เฮ้ยเขาตามมาแล้ว
ติด ไอ้เหี้ยติด ติดน้ำท่วมเรือแล้ว
ลงสิลงจากเรือ ลงจากเรือ
น้ำท่วมเรือแล้ว สำเร็จแล้ว
อย่าขวางลำน้ำอย่าขวางลำน้ำตั้งเรือให้ตรง
แม่งติดทุกหลุมเลยพามาทางไหนเนี่ย เอาโอ้ยมันเอียงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันอันตรายเปล่าเฮ้ย โอ้ยโขดหินโขดหิน
ไอ้นัทแม่งร้องอย่างเดียวไม่ช่วยพายเลยเฮ้ยเรือมันเหมือนจะหักเลยอะเพราะไอ้หมีนั่งท้ายอะ
เฮ้ยทำไมเรือกูเป็นแบบนี้อะ ไม่แต่ทำไมเรือเป็นแบบนี้อะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังล่องเรืออยู่และนั่นก็คือภาพที่เรากำลังเห็นตอนนี้เรือกำลังเกียวทีที่2กำลังจะล่ม2กำลังจะล่ม
ไอ้เหี้ยไอ้
ตอนนี้นะครับผมเราก็กำลังจะเดินทางกันต่อนะครับเนื่องจากเรือนาวิกโยธินที่2นะครับมีผู้บาดเจ็บ1คนก็คือคุณหมีตอนนี้เรากำลังจะพายเรือกันต่อไปข้างหน้าที่สะพานปูนครับผม
ปกติพายอย่างนี้ตลอดปะ พี่หมี พายกับเพื่อนแล้วเพื่อนเปียกไหมส่วนมาก
ส่วนมากไม่เปียกเพราะว่าเพื่อนไม่พายด้วย
อย่าตามอย่าตามอย่าตามเขา
ไปด้วย
พี่ป๋าไปเลย ตรงนี้มีกังหันด้วยครับทุกคนดูเอาละเอาละเอาละสองคนนั้นนะครับก็ยังติดอยู่ที่เดิมนะครับผมเป็นเหมือนตอนแรกที่เราเจอกันนะครับ
ไอ้นัทมันติดอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้เราจะเดี๋ยวพี่เขาจะช่วยแล้วได้ไหม ผมถามอะไรหน่อยว่าตอนนี้ผมอยู่ไหนครับ
สระบุรี
สระบุรีอันนี้ไปไกลไหมครับล่องแก่งไปไกลไหมครับ
โอ้โหไม่รู้
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำตัวให้เบาที่สุดฮะ หนักปะครับ ติดหินนะพี่อ๋อติดหินขอบคุณมากครับผม รอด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 
โอ้ โอ้ โขดหินโขดหิน โขดหินโขดหินโสโครก
โอ้ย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 
อ๋อนี่ไงสะพานใช่ปะ
นั่นมันทางลาด
ตอนนี้เรามีปัญหาอีกแล้วครับผมดูน้ำข้างหน้าเราสิครับผมเป็นแบบนี้ เราจะควรจะพายไปต่อหรือว่าเราควรหยุดแค่นี้ดีครับผม
น้องน้องน้อง น้อง
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้อยู่บนโลกนี้ได้บ้าบอจริงๆเลย
คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดมันอยู่ตรงไหนไงเพราะว่าเนี่ยมันไม่มีร่องรอยที่เรือพายไปเลยหรือว่าวันนี้เขาไม่มีคนพายไปตรงนี้นะฮะมันก็ไม่ใช่ลอยขึ้นปะถ้าลอยขึ้นมันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมนัท
ใช่ผมชอบเขาลำเดี๋ยวตัดไปลำนู้นแล้วก็บ่นเลย
แม่พระเจ้าช่วยเอ้ยนายกอบตไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ย
พี่ว่าคือตรงนี้มันเป็นแบบว่าจุดสุดท้ายที่น้ำไหลอะ
ตอนนี้น้ำก็กำลังจะเข้าเรือเราเรื่อยๆนะตอนนี้ข้างหน้าโล่งแล้วไม่มีอะไรเลยข้างหน้าโล่งแบบโล่งโล่งจิ๊ดๆเลย
โอ้ทุกคนสวยมากเลยครับดูสิ เราถึงจุดสิ้นสุดของการร่องแก่งแล้ว
นี่ไงยังถ่ายอยู่เลยนี่
เฮ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ่ายทำแบบ
อันนี้ผมต้องไปไหนต่อครับ
ขึ้นรถไปไงกลับไปที่เดิมไง
กลับไปที่เดิม ผมโดนปิดตามาตั้งแต่กรุงเทพแบบปิดตาอันนี้ฉันปิดตามา
ยายทำไมไม่ปิดมาด้วยล่ะครับ
อ๋อพอดียายเสียก่อน
เฮ้ยคุยอะไรกันอ่ะ
กำลังตื่นเต้นอยู่ว่าทำไมถึงให้พกของจำเป็นมาให้พก
ประชุมหมอแอบประชุมหมอ
น่ากังวลที่สุดก็คืองบที่จะได้ถ้า500อ่ะยากแล้วที่จะกลับ คือต้องบวกลบไปเอางบ มาแล้ว
ถ้า500อีกกูก็ยืมเรือยางลงอ่ะ
เดี๋ยวเปิดหน่อยเปิด
ไอ้เหี้ยมึงเปิดดูเลยก็ได้มึงไม่ต้องส่องหรอก
แบงค์สี่เลย
เฮ้ย
มึงชอบ
โอ้
ใบเดิมปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
เย้
ข้อ5ห้ามใช้โทรศัพท์เด็ดขาดนอกจากถ่ายทำหรือติดต่อกับแอดมิน
เหมือนเดิม
ข้อ 2 ครั้งนี้เราจะค้าง1คืน วันเดินทางกลับสามารถลงสถานีไหนก็ได้ในกรุงเทพแล้วทีมงานจะไปรับ
สถานที่ไหนเนี่ยคืออะไรกัน
รถไฟเหมือนเดิมคนหลังแข็งครับ
แม่งตั้งแต่ชีวิตเกิดมาเดือนนี้แม่งนั่งรถไฟ2รอบแล้วอะเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ใกล้สุดก็คือ
มันไม่ใกล้ทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรใกล้
เดี๋ยวเราเข้าไปถามคนในพื้นที่ว่าสถานีรถไฟอยู่ตรงไหน
โอเคข้อ 3 งบการเดินทางและค่าอาหารมีให้500แต่ถ้าทำ mission พิเศษสำเร็จอาจจะได้เงินเพิ่ม
ทำเลยทำแล้วก็ซื้อแบบสบายๆ
ข้อ 4
สบาย
ข้อ 4สำคัญมาก
Have a best trip
เอาล่ะสำคัญนะ
Have a best trip
เรามี500แต่ว่ามันมีภารกิจที่เราเก็บตังค์ได้ไงเราต้องทำภารกิจให้ได้
งั้นเราใช้เงินนี้ซื้ออาหารไหมกูหิวมากเลยตอนนี้
เราใช้ชีวิตแบบ
เอาหมด
แล้วนะ
เดี๋ยวไอ้สัตว์มึงยังไม่เคยทำแล้วเหรอ
จะนอนยังไงคืนนี้
ยังไม่รู้
แต่
ว่าแอดมินคือให้เอาเต็นท์มาทำไมถึงให้เอาเต็นท์มาทั้งที่มี
แอร์ด้วย
ก็ลองไปถามราคาเขาสิ
เราลองไปถามว่าค่าห้องเท่าไหร่
ปกติค่าห้อง1คืน4คนนี่เท่าไหร่
ก็คืนหนึ่งนะฮะนอนได้2คนนะก็ปกติเราคิด600 บาทแต่ทีนี้จะเป็นไฟพิเศษเพราะน้องมีเงินมาน้อยก็อนุญาตให้นอนได้ถ้าน้องนอนได้4คนน่ะเจ๋งมาก
ก็ยังเกินอยู่นะ
แต่ว่าผม
มีเต็นท์มานะ
ของผมมาเหมือนกันตรงไหนผมกางเต็นท์
นี่จะกางบริเวณนี้หรือจะกางตรงข้างล่างตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
เท่าไหร่ครับเรากางเต็นท์
ก็มีมาแค่นี้เองอ่ะ500อ่ะ
ผมยกเรือเก่งมากเลยครับจ้างได้ปกติเป็นจุดกางเต็นท์เท่าไหร่ฮะ
100 บาทค่ะ
ต่อคน
ต่อเต็นท์
เฮ้ยต่อหนึ่งหลังต่อหนึ่งหลัง
เราเอามาหนึ่งหลังพอดี
หนึ่งหลังพอดี
ค่าไฟคนละ20 บาท
หรือว่าเรากางเต็นท์แล้วเราไม่เอาไฟไหม
เอาที่ไม่เอาไฟก็ได้
เอาเปล่าไม่เอาไฟ
เราไปดูที่กางเต็นท์ก่อนไหม
โอเคไปดูหันหน้าไปนู่นใช่ไหม
ตรงนี้โอเคอยู่นะ
งั้นเดี๋ยวเรากางเต็นท์กันก่อนไหม
ดีโอเคไม่เอาไฟ
เอาแต่เต็นท์
เอาแต่เต็นท์100 บาท
อ้าวแล้วชาร์จอ๋อไม่ต้องชาร์จแบตอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
คือถ้าไม่ให้ชาร์จก็ไม่มีถ่าย
อันนี้
ไม่ชาร์จแบตกล้องได้
ได้
โทรศัพท์ไม่ต้องใช้อยู่แล้วนี่
ไม่ใช้อยู่แล้วโทรศัพท์ว่าไม่ใช่
ต้องชาร์จ
ใช่
ใช่
โอ
เคงั้นเราเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงจะเอาภารกิจมาให้
งั้นเราต้องกางให้เสร็จให้ทัน
ถึงเวลาภารกิจต่อไปแล้วครับ
คือแล้วกูต้องทำอะไรต่อก็กูไม่รู้ว่ากูต้องไปไหน
เดี๋ยวพี่เรียกรวมก่อน
รวม ครับ
ว่าน้องจะต้องไปเก็บหาอาหารตามทาง ATV นะลูก
ได้ครับแล้วครับแล้วผมต้องเอารถ ATV จากไหนฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นใช่ไหมฮะ
ไปตรงนู้น
ไปเร็วพร้อมแล้วตอนนี้เราจะไปขับ ATV ครับมีภารกิจอะไรมา
คือที่เราต้องขับ ATV อ่ะก็น่าจะต้องมีอะไรในนี้แหละ
โอเคอ่านดังๆ
ไปเลย
คนที่เปิดจดหมายคนแรกต้องโดนมาติดกับคนแรกที่หันไปสบตา เมื่อกี้ผมสบตาใคร
กู มัดติดหมายความว่าไอหมีเป็นคนขับไอ้นัทเป็นคนซ้อน
สวยเลย
วันนี้เหี้ย ไปคันนู้นเลย
เหี้ยเอ้ยอันนี้เหมือนเราเป็นคู่กรรม
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
พอ
อ่ะแล้วกูจะลงไปเก็บอะไรยังไงอ่ะมึงต้องหันหน้าเปล่าหรือหันหลัง
โอเคแค่นั้นแหละไปเลย
ไป
ภารกิจนี้ทีมงานได้นำอาหารไปวางไว้ที่จุดต่างๆของเนินเขาโดยภารกิจนี้ทั้ง 4 คนต้องตามล่าหาวัตถุดิบที่อยู่ในระหว่างทางให้เจอเพื่อนำมาประกอบอาหาร
เดี๋ยวป๋ารถป๋ามองซ้ายรถผมมองขวา
คือถ้าเราเห็นอะไรที่มันน่า โอเคตะโกนกันนะคือตอนนี้ mission คือหาของตามข้างทาง
เจออะไรบางอย่างนะครับเนี่ย
พี่หมีลง
เฮ้ย
พี่หมีลงมาดู
โอ้โหไอ้เหี้ยคนลงง่ายๆก็ไม่ให้ลงให้กูลงไอ้สัส
พี่หมีลงพี่หมีลง
อ๋อ
เอาซีหน่อย
นี่
ไม่ผมมองไม่เห็นพี่หมีลง
ไอ้เหี้ย
บางหกละมาดใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
บางละมาด
น่าจะโอเคใบไม้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลุดเดี๋ยวพี่หมีป่าแป๊บนึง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 
หนาม
ไม่แต่ลูกศรชี้ลงอ่ะคืออะไร
ข้างในมีแล้วป่ะดูดิ
เฮ้ยหรือว่ามันจะ
หรือว่าไม่มีอะไรหรอกแค่แบบว่าใกล้แล้วเฉยๆวะ
เออนั่นดิ
คือถ้ามันไม่มีก็ไปเถอะไป
อ่ะทีนี้เปลี่ยนละ
เปลี่ยนแล้ว
เอามาทำไมต้องเป็นมึงกับกูด้วยวะพี่
ไปกันต่อครับผม
ไอ้ที่มันจะไม่เจอเลยเหรอวะขับมามันก็ สักระยะหนึ่งนะมันต้องเจออะไรบ้างดิว่าตรงนี้ไม่อยู่หรอกเพราะว่าไม่ทางลงเว้ย
เขาจอดไม่ได้หรอก
คือตอนนี้เราก็ต้องวิเคราะห์นะครับว่ามันจะมีเขาจะจอดไว้ตรงไหนได้บ้าง
ทุรักทุเลเป็นบ้าแล้วครับตอนนี้ ผมจะหล่นไหมนะครับ การทรงตัวและก็การถือกล้องนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจะต้องระมัดระวังมากๆเลยในการขี่ยานพาหนะแบบนี้นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้ว
กล้าลงไปกล้าลงไป
กล้าลงไปก่อน
โอ้ยนั่น
นี่นะครับ
ระวังลื่น
ไอ้สัตว์มึงอย่ารีบลงดิ
เฮ้ยผมเจอ airdrop ผมตื่นเต้น
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรยากาศตอนนี้สดๆร้อนๆ
โอ้โห
แล้วเปิดไหนก่อน
ทางที่นี่เขาเริ่มปกติแล้วใช่ไหมฮะ
ทางที่ดีคือ
ทางที่ไม่
พี่หมี
เจ็บไม่มีดอกแล้ว
โอเคมึงนั่งไปก่อนนะกูอ่าน mission ให้
พี่หมีมด
หมีมด ไปเราไปตรงนู้นให้พวกมันอ่านดีกว่า
เนี่ยเราไม่ควรลงเอาจริงๆอ่ะ
ไปขึ้นเลย
เรื่องที่สอง
เลือก2กล่องตรงหน้าห้ามลองหยิบมาเขย่านะนี่คืออาหารของพวกเจ้า
นี่เป็นไงล่ะ
สองกล่องสองกล่อง
ครับ
ทีมละกล่องไหมล่ะ
กลัวกล่องที่สอง
กล่องนี้เหรอดูนี่ได้อะไร
แทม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 หมู ของดี
หมู มีอีกมีอีก
นี่
อะไรวะ
เส้นใหญ่มีอีก4กล่อง
เส้นใหญ่ด้านหน้าอ่ะต่อไป
ครับเป็นกล่อง
เรื่องอันนี้แล้วกัน ว้าว แม่งไหมล่ะ
มีอะไรอีก
หมดแล้วแต่ชุดใหญ่เลยนะ
บายละ
โอเคเราเดินทางกันต่อ
This is my country, my damn country, give me my country, you can keep the rest. Cuff your boots, you rhinestone frog. This is my country, my damn country, give me my country, you can keep the rest. This is my country, my damn country, and it don't mean a thing if it don't pass the test.
ไม่น่าเกลียดเลยมี
สนุกไหม
โชว์ก่อนโชว์
ได้อะไรมา
1 2 3 1 2 3
เอาทำไมได้แผลอะ
ลื่นตรงกล่องภารกิจอะ
ลื่นกันทุกคน
ลื่นกันทุกคนตรงนั้นลื่นกันทุกคน
แต่อันนี้โดนมัดไง
เฮ้ย mission ที่3ว่ะ
เจีย ใครอ่านเลยกูไม่อ่านแล้ว กูไม่อ่านแล้ว
mission ที่3กลับที่พักไปตกปลาตกได้ให้เงินเพิ่ม200 บาท
เดี๋ยวเบ็ดอ่ะ
ตกปลาเด้อ
อ๋อ
มีแต่เอ็นด้วย
ใครตกเป็นอ่ะ
เหยื่อปลอม
ไม่ใช่คิดจะคิดเคยตก
ขานี่ขานี่ขานี่
ถ้าอย่างเงี้ยได้แล้ว
กี่โมงแล้วเราต้องรีบแล้ว
ตอนนี้กำลังจะ6 โมง
คุณนาคิดว่ากี่นาทีทำได้
อย่างน้อยก็จะครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเลย
งั้น
ตรงไหนปลาชุมครับ
ปลาชุม
โอเคงั้นเดี๋ยวนี้ไปกับพี่เต้ก่อนนะ
อันนี้หมดแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะไปทำแผลแป๊บนึงผมไปล้างน้ำสะอาดก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่ก็ใจเย็นๆที่
ทำไมมึงไม่ว่าจะกี่รอบก็เป็นผมกับมันตลอด
1 2 3
พี่หมี
พี่มัว
ปะไอ้เหี้ยถ้าปลาจะงาบอันเนี้ยคือต้องเป็นปลาตัวใหญ่มากนะ
ใช่
อย่างเงี้ย
ก็ปลาวานอ่ะ
คิดอะไรอยู่ครับให้ตกปลาวาน
ปลาแบบปลาตะเพียนตัวน้อยอะเมื่อกี้อันเนี้ยเขาเลยให้เหยื่อนี้มาอีกทางนึงก็คือเราใช้อันนี้ใช่ป่ะแล้วเราตะขอเนี้ย
เกี่ยว
ผูกกับหมู
เล็กๆปลากินหมู
กินเนื้อ
กินหมูซะแล้ว
อันนี้คือจะจับเวลาตอนที่เริ่มตก
ถึงหน้าลำธารใช่
ทำอะไร
กางทาบไว้นั่ง
โอเคเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวไปตกปลาให้
ไปตกปลาให้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาทำอาหารเหยื่อ
ใช่ เฮ้ยมีเหยื่อ
มันเป็นเหยื่อปรากฏ
มันต้องมีเหยื่ออันนี้มีสิทธิ์แล้วอันนี้ไม่ผิดนะคุณน้ามาให้น้ำ
ผิดจะได้เอาคืน
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับ เราจะทำโทษกล้าครับให้เขาลงสไลเดอร์นะครับเพราะว่าเขาได้ทำการถ่ายรูปมานะตลอดเส้นทางการล่องแก๊งของเรานะครับขึ้นนี่เลยกล้าไปดูชีพมา
ว้าวน่าสนุก ต่อไปผมจะไม่กด timelapse แล้วครับ
ระวังนะครับ
โบ๊ะแค่นี้ มันสั้นไปมันต้องยาวกว่านี้มันก็มีถ่วงด้วย
เหยื่อมันจมมันไม่มีทุ่น
จะได้ไหม200
ก็ไม่น่าได้อะ น่าจะต้องตัดใจยากนะตกปลาตามธรรมชาตินะ
หลังจากที่พวกเราตกปลาจนเวลาร่วงเลยไปเรื่อยๆแสงอาทิตย์ค่อยๆมืดดับลงทำให้พวกเรามองไม่เห็นอะไรเลยพวกเราจึงตัดสินใจหยุดการตกปลาและยอมรับความล้มเหลวในครั้งนี้
แล้วเราก็กำลังจะยอมแพ้กันในตอนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าปลาน่าจะนอนหลับหมดแล้วเราก็พยายามหาก็มองไม่เห็นเหมือนกันปลาก็น่าจะมองไม่เห็นเราเนาะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรนะเมื่อกี้ที่คุณหาปลาคุณใช้เนี่ยเหรอ
ใช่
นึกว่าเป่าปี
เดี๋ยวให้โอกาสพรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเอาเปล่าพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าน่าจะมีสิทธิ์เพราะว่ามันมองเห็นด้วย
เดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้ดีกว่าว่าเราตกปลาได้ไหมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วแล้ววันนี้เรากินข้าว
โชคดีว่าจับได้ของดี กล้าทำอะไร
พวกนี้เรากำลังจะทำสันคอหมูผัดกับหัวหอมกับซอส
ทำอะไรกินนะจะให้หั่นแบบนี้
เป็นแบบปกติ
กูไม่กินหอม
แฉกๆๆอ่ะ
อันนั้นแต่กูไม่กินแต่กูไม่กินหอม
ไม่ต้องทำหมดไงทำแค่ส่วนหนึ่ง
เต๋าหรือแว่น
เต๋าก็ได้ อยากได้เต๋าแต่ว่าถ้าทำมันช้าก็แว่นก็ได้มีอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นผัดเส้นใหญ่ครับ
ผัดซีอิ๊วฝีมือกล้ากับชาบูฝีมือป๋าขอลองชิมผัดซีอิ๊วก่อนแล้วกันของกล้าจะเป็นไง
บอกเคยอยู่นะ
ว่าอร่อยมาก
ทำไมกล้ากินแค่นั้น
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
หมดแล้วไง
กินบ้างดิผมไม่มีเลย
อันนี้เราโชคดีมากนะเขาบอกว่า
ใช่
กล่องที่เหลือคือผักล้วนๆ
เหรอ เอ็ดมินบอก
ว่าพี่ป๋ามีดวงนะวันนี้
ชาบูไงชาบูเป็นไง
ไหนก็ลองชิมชาบู ชาบูอร่อยแต่เค็มไปนิด
เค็มไหมอ่ะ
กินกับเส้นกินกับเส้น
นี่นะฮะก็คืออาหารเย็นของพวกเราแต่พรุ่งนี้รับรองว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะไม่ได้ดูดีแบบนี้มันน่าจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับจากที่นี่ว่ารถไฟห่างจากที่นี่20 โลครับ
ไป11 โลถึงจะเจอรถ
แล้วพรุ่งนี้เราต้องตื่นกี่โมงเนี่ย
เช้าดิเราต้องมาตกปลา
เราไปว่ะพรุ่งนี้เช้าเราจะมาตกปลากันดูซิว่าเราจะได้เงิน200นั้นไหมสำหรับวันนี้
ถึงม้าจะเร็วแค่ไหนแต่ยังไงลาก็ต้องไปก่อนครับ
อ่ะเดี๋ยวมึงกับกูนอนตรงนี้ฮะ
ไป เห็นว่าเต็นท์5มันจะนอนได้4ไหม
สำหรับคืนนี้นะครับฝันดีครับ
เอ็กซ์เข้าไป
ทหารได้รับบาดเจ็บหนักเลย
นี่โคตรน่ากลัว
กูแผลขนาดนี้มึงยังจะตกปลาอีกเหรอ
ถ้าไม่ไหวอ่ะผมว่าให้เขากลับรถเชนดีกว่า
ไหวปะล่ะป๋า
ไม่น่าไหว
บางระมาดเย่บางระมาดเย่บางระมาดเย่พวกกูบางระมาดเย่บางระมาดเย่